สวัสดีครับ ผมเกรทตี้ มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้จะมารีวิวร้านอะไรครับ
จะมารีวิวร้านซูชิแบบไม่พ่นไฟนะครับเด็ด
ตรงไหนครับ ตรงไหนครับ ตรงไหนครับ
นี่ครับ แบบไม่พ่นไฟนะครับซูชิธรรมดานะครับ
อ๋อ ชูชินะครับ ชิ้นละห้าบาทนะครับ สิบชิ้นแถมหนึ่งนะครับ
โอ้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ
โปรโมชั่นนะครับ
ใส่ ใส่กล่องเดียวกันด้วยนะครับ
ตอนนี้กำลังทำไส้อะไรครับ
สลัดปูอัดค่ะ
ไข่
สลัดปูอัดใช่ไหมครับ
ไข่
ไข่ไข่ปู
ไข่ไข่กุ้งไข่กุ้ง
ปูอัดไข่กุ้ง
ปูอัดไข่กุ้งนะครับ
ส่วนนู้นเนื้อปลาแซลมอน
ตัวนี้เขาเรียกว่าหน้าอะไรครับ
ยำสาหร่าย
ยำสาหร่าย ตัวนี้ก็ยำสาหร่ายใส่ไข่ไข่กุ้งนะครับ
ไข่กุ้งค่ะ
ตัวนี้นะครับ
สาหร่ายเหมือนกันค่ะ อันนั้นเห็ดเข็มทองค่ะ
เห็ดเข็มทองนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูข้างหน้านะครับ ข้างหน้า ชิ้นละห้าบาทเลยนะครับ ถูกๆนะครับ
อันนี้เป็นเนื้อแซลมอนนะครับ
เนื้อปลาแซลมอนนะครับ และปลาตัวนี้ปลาอะไรครับ
ปลาซาบะตัวนี้ดองตัวนี้ย่างนะคะ
อ๋อ ตัวนี้ดองตัวนี้ย่างนะครับ ปลาซาบะตัวนี้ครับ
นั้นยำหอยเชลล์ค่ะ
หอยเชลล์นะครับ
นี่เป็นไข่ไข่กุ้งเหมือนกันนะครับ
อ๋อ คนไหนจะมาซื้อก็หยิบได้เองเลยนะครับ สิบแถมหนึ่งนะครับ
มี Angry Bird ด้วย
โอ้เป็นลายการ์ตูน Angry Bird นะครับ อ่า มีกุ้งนะครับ แล้วก็มีไข่นะครับ
เวกเวกเวก
ปูอัด ไข่นกกระทาก็มีนะครับ แบบต้มแบบทอดนะครับ ชูชิ ชิ้นละห้าบาทนะครับ อ่า ชื่อร้านก็มีข้างล่างนะครับ ชื่อร้านก็ชูชิห้าบาทเหมือนเดิมนะครับ เบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์เบอร์โทรศูนย์แปดห้าหนึ่งแปดสี่สี่ศูนย์สองเจ็ดอีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์แปดหกสามหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
อ๋อ ขายดีมากเลยนะครับ อ่า ช่วงจันทร์ถึงศุกร์ขายที่ไหนครับ
ปัญญาภิวัฒน์นะคะ
อะไรนะครับ
สถาบันปัญญาภิวัฒน์
ปัญญาภิวัฒน์ อ่า เสาร์อาทิตย์ขายที่ประจำเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
ล็อกเดิมนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
ขายดีไหมครับ
พอได้อยู่นะคะ
หมดทุกวันไหม อ๋อ
บางวันก็หมด
อ๋อ
บางวันก็ไม่หมด
หมดทุกวัน
แต่เมื่อวานไม่หมดนะฝนตก
เมื่อวานฝนตกนะครับ
เมื่อวานไม่หมด
ครับ อ่า คราวนี้เราจะอุดหนุนนะครับ
อ๋อ
อ่ะ เดี๋ยวให้พี่เขาตักให้เลยนะครับ
เอาตัวนี้
เอาสิบชิ้นนะครับ
อีกตัวหนึ่งด้วย
สิบชิ้นอันหนึ่งนะครับแล้วก็กุ้งนะครับ
ตัวนี้ด้วยตัวนี้
อ่าปลาแซลมอน
แล้วก็นั้น ตรงสาหร่ายข้างหน้า
แล้วก็ปลาอะไรครับอีกปลาละปลาอะไรครับ ปลาซาบะนะครับ
ตัวนี้ด้วยครับ
สิบชิ้นนะครับสิบชิ้น แล้วก็ ไข่นะครับ ไข่นกกระทา
ไอ้ตัวที่อังกฤษ
ครบแล้วบอกเลยนะครับ
Angry Bird Angry Bird
Angry Bird
เอาตัว Angry Bird
ครับเอาตัวสีแดงครับ
สีแดง
แล้วก็ครบยังครับ
เอา Angry Bird อีกเอาตัวสีน้ำเงินอีก
ครับ อีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมแซลมอนอีกชิ้นหนึ่งนะครับ
เอานี่นี่นี่
ครบครบแล้วครบแล้ว ร้านอยู่ที่บริเวณประตูทางเข้านะครับประตูโรงเรียนนะครับ
เฮ้ย ตอนนี้ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ ม้วน
ตอนนี้ทำม้วนนะครับ
นำม้วน
เขาเรียกว่าข้าวอะไรนะข้าวปั้นใช่ไหมข้าวปั้น โอ้ต้องม้วนใช้ฝีมือมากเลยนะครับ
โอ้ได้เลย
โอ้ขายดีมากเลยนะครับ อาเกตตี้ครับ อ่ะตัวนี้คราวนี้ให้นามบัตรพี่เขานะครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้คิดไซและเกตตี้มีโชว์นะครับสองช่องนะครับ
โอเคนะครับขอบคุณที่ถ่ายทำนะครับขายดีๆรวยๆเฮงๆนะครับ
รวยรวยเฮงเฮง
อาเกตตี้บอกลาผู้ชมหน่อยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับลาไปแล้วนะครับร้านซูชิ ห้า บาทนะครับ ลาไปแล้วครับตลาดนัดเทพลีลานะครับ